And if the world starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me, do you care now? I know you like to ride round and roll one. She like to whip and act like she on one. She throws a fit like goddamn, I'm so done. You so exhausting, I feel like I'm
สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็รถยอดฮิตเหมือนเดิมนะ แต่ว่าวันนี้รถคันนี้ต้องบอกว่าสภาพสวยไมล์น้อย แล้วก็เป็นรถยอดนิยมเลยนะของตลาดนะครับ Isuzu D-Max เป็น Cab 4 นะ 4 ประตู Highlander รถสวยมาก ที่อยากจะ present เพราะรถมันสวยมากจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้มันมีอะไรเด่นกันบ้างนะ ตัวสเปคไม่ต้องคุยเยอะนะ ก็จริงๆ รถคันนี้ผมรีวิวมาเยอะหลายคัน แล้วก็ต้องบอกเลยว่าขายดี รถรุ่นนี้ขายดีมากนะครับ 3,000 ปี 2017 นะ ตัวที่ minor change แล้วนะครับ ตัวนี้อายุของเขาเนี่ยมีตั้งแต่ปี 2012 นะ ตัวนี้ช่วงกลางอายุเขา minor change ตอนปี 2016 ตัวนี้รถปี 2017 นะ เป็นเครื่อง Blue Power เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นตัวท็อปด้วย 3,000 Blue Power นะครับ แต่เป็นตัว Highlander นะ ขับ 2 ตัวนี้มีดียังไง เดี๋ยวดูนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเขาก็มีการ minor change มาเรียบร้อยนะ อย่างที่เราเห็นนะครับ ไฟหน้าจะมี daytime running light ออกมาแล้วตัวนี้นะ ไฟหน้าก็จะเปลี่ยนนะ มีโครเมียมเล่นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตาก็จะโฉบเฉี่ยวขึ้น แล้วก็มีไฟหน้าเป็น projector headlight นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะ มีมาครบ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมชิ้นใหญ่เลย ตัวนี้เขาเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะ เรียกว่าสวยแล้วก็ดูหรูหราขึ้นนะครับ เรียกว่าอัปเดตใหม่เลยแหละ ตอนเปิดตัวปี 2012 ตอนนั้นก็คือฮาแล้วนะ D-Max แต่ตัวเนี้ย minor change มาเยอะเลย ล้อตัวนี้ได้เป็น 18 นิ้วเลยนะ ก็ถือว่าเป็นล้อลายใหม่เลยนะครับ ถือว่าเจ๋งดีนะ แล้วก็ตัวยางตุมๆอยู่เลยนะ ยังใช้ได้อีกยาวเลย 2 ปีสบายๆนะครับ ด้านข้างบอกสัญลักษณ์ Highlander นะ ตัวนี้บอก Highlander เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรามาดูด้านข้างตามสไตล์ D-Max อยู่แล้วนะ ตัวนี้ที่ดีคือนี่ มี Carryboy มาให้เลยนะ อันเนี้ยถ้าเราดูอย่างเงี้ยดูรวมๆเนี่ยจริงๆใช้งานแบบ SUV ยังได้เลยนะ เพราะว่ารถตัวนี้มันสูงอยู่แล้วเป็น Highlander แล้วเรามี Carryboy มาให้ด้วย อันนี้เราเห็นนะครับเป็น Carryboy อันนี้สภาพดีมากเลยนะ หลังคา Carryboy เนี่ยผมให้ดูก่อน เนี่ยข้างในใหม่กริบเลยนะ เนี่ยดูหลังผ้าเพื่อเนี่ยยังดีอยู่เลยนะครับ หลังคาเนี่ยเป็นหนังเทียมนะโอ้โหบุอย่างดีเลยเนี่ยสภาพดีมากนะ ไม่มีรอยขงรอยขาดเลยนะครับ นี่เปิดท้ายให้ดูก่อนเลยก็ได้นะ ข้างในมี liner เรียบร้อย จะไปเที่ยวขนของอะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวเปียก มันดูสไตล์เป็นเหมือน SUV เลยเนี่ยใช้งานง่ายไปเที่ยวได้สบายนะครับ เนี่ยใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ด้านหลังอย่างที่เห็นตัวท็อปนะ เราจะเห็นเลยโลโก้ Z Prestige ด้วย ตัวนี้เป็นตัวท็อปจริงนะครับ เป็น Z Prestige นะครับ ออปชั่นข้างในเต็มจริง จัดเต็มอย่างกับ Mu X อ่ะ เอางี้แล้วกันนะ แต่ราคาถูกกว่าด้านท้ายนะ มี กล้องมองหลังให้เรียบร้อย อันนี้เพราะฉะนั้นรถทรงใหญ่ทรงยาวเงี้ยขับไปไม่ต้องกังวลนะ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยด้วย อันนี้ถือว่าจัดเต็มมาครบเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับรถ D-Max คันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัวท็อปนี่เราเห็นเลย กุญแจเดียวกับ MU-X เลยนะ อันนี้บอกก่อนเลยนะ เหมือน MU-X แหละพูดง่ายๆเดี๋ยวเราไปดูข้างในจะบอกยิ่งเหมือน MU-X เข้าไปใหญ่นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เป็น Smart Entry นะครับ ข้างในเนี่ยสวย เพราะเขา revise เรียบร้อยแล้วนะ มีการปรับปรุงนะ เป็นโทนสีน้ำตาล เข้มตัดกับสีดำ แล้วก็มี piano black เล่นด้วยนะ อันนี้เจ๋งเลยนะครับ ที่สำคัญตัวนี้เนื่องจากเป็นตัวท็อปนะ ไม่ใช่เครื่อง 1,900 นะ Blue Power ตัวนี้เป็น 3,000 Blue Power เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะ ที่ผมบอกเข้าไปเนี่ยบรรยากาศเนี่ยเหมือน MU-X เลย อันนี้เหมือน MU-X จริงๆ เข้ามานะครับ เหมือนขับ SUV หรูๆ ดีๆ นี่เลยนะครับ ข้างในนี่ปุ่มสตาร์ท จุดที่ผมจะให้เห็นไฮไลท์เนี่ยคือเลขไมล์ครับ รถคันนี้ปี 2017 ก็จริงนะ เลขไมล์เท่าไหร่ ปามเรามาดูกัน 93,000 โอ้โห วิ่งไม่ถึงแสนอะเท่ากับรถ 4 ปีกว่านะ 17 เนี่ย เท่ากับรถปีนี้จะเข้าปีที่ 5 แล้วนะครับ วิ่ง 93,000 ปีนึง 20,000 โลอะวิ่งน้อยมากนะครับ วิ่งน้อยมากจริงๆนะ อันนี้ที่เราเรียกว่าเป็นรถปิกอัพที่ใช้งานในเมือง ใช้เป็นแบบ SUV ได้เลยสบายๆนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับ เข้ามาดูด้านในตัวนี้จะได้จอใหม่นะครับ จอใหม่ตัวนี้ใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็เรียกว่าใช้งานง่ายอ่ะเนี่ยดูตัวหนังสือตัวใหญ่เบิ่มเลยนะครับ ฟังก์ชันมีให้เยอะแยะนะ อันนี้บอกให้เลยนะ มีระบบนำทางให้ด้วย นี่มาจากโรงงานเลย ไม่ธรรมดานะ ฟังก์ชันคล้าย MU-X เหมือน MU-X เลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะ แล้วก็จอเนี่ยที่สำคัญมีกล้องเนี่ยที่เมื่อกี้ผมเรียนไว้นะ เราเข้าเกียร์ถอย นี่ใช้งานง่ายอ่ะขับรถในเมืองได้สบายๆ เพราะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ แอร์นี่แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลโซนเดียวก็จริงแต่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็แอร์อีซูซุบอกได้เลยว่าเย็นสบาย อันนี้ยิ่งห้องโดยสารแค่นี้เองนะ ห้องโดยสารจะมีแค่ 2 ตอนเท่านั้นเองสบายใช้งานง่าย เย็นเร็วกว่า SUV นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเครื่องเล่น CD นะ มีจอ CD ให้นะครับ อันนี้เล่นได้ปกตินะครับ แล้วก็มี power outlet อยู่นี่ ตรงนี้มี power outlet ให้นะครับ นี่แล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะ มีอยู่ 2 ช่องสะดวกสบายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ ใช้งานได้ง่าย และภายในเนี่ยผมบอกให้ว่าหรูหราเนี่ยมีการตัดเย็บหนังเข้ามาเพิ่มเติม อันนี้ตอน minor change เนี่ยดูเป็นวัสดุนุ่มเลยนะ แล้วก็มีโลโก้ D-Max ให้ด้วย ถ้าเป็น MU-X ก็จะเห็นตรงนี้ว่า MU-X อันนี้เป็น D-Max เนี่ยดูจากการตกแต่งภายในนะโทนสีน้ำตาลตัดสีดำแล้วก็มี piano black ให้เนี่ยโอ้โหหรูหราเลย แล้วอย่างที่ผมเรียนนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติมาให้นะครับ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติที่เจ๋งนะ เพราะว่ามี Shift Up Shift Down ให้ด้วยเนี่ย Shift Up Shift Down ให้ได้นะครับ ตัวนี้นะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ รุ่นใหม่ที่ใช้เครื่อง 3,000 Blue Power ตัวนี้ ถือว่าดีนะ ตัวนี้ที่ผมชอบคือสภาพภายในเนี่ยค่อนข้างกริบเลย แล้วก็เลขไมล์ก็ค่อนข้างน้อย เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันก็กว้างขวางนะ มันไม่ได้เล็กนะครับ อันนี้นี่เป็นรถ 4 ประตูก็จริง แต่ว่าเนี่ยผมให้ดูเลย legroom headroom เหลือๆ สบายๆ จริงๆ นั่งอ่ะไม่ต่างอะไรกับ SUV หรอกนะครับ ถือว่าใช้งานดีนะครับ ที่สำคัญตรงนี้ถึงเป็น 4 ประตูก็จริงนะ แต่เขาก็ยังมีนี่มาให้ด้วยที่เท้าแขนให้ ที่วางแก้วน้ำมีไหมมีตัวนี้ นี่มีให้ครบเครื่องอ่ะถามจริงว่าขาดอะไรไหมตรงนี้เนี่ยสำคัญเนี่ยมี USB ให้เสียบให้ด้วยนะอันนี้ตัว Minor Change นี่เขามีมาให้ด้วยอันนี้ไม่ธรรมดานะเรียกว่ามาก็ค่อนข้างครบอ่ะผมว่าสะดวกสบายนะครับสำหรับรถที่เป็นรถปิกอัพ4ประตูแล้วก็ใช้งานได้เหมือน SUV เลยอันนี้ถือว่าดีนะครับด้านหลังเมื่อกี้ให้ดูแล้วนะไม่ต้อง present อีกก็ถือว่าเจ๋งนะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็นไฮไลท์เขาอีกเรื่องกัน เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ยอดนิยมนะและเป็นตัวท็อปเลยนะครับของตระกูล Isuzu นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซีนะรหัส 4JJ ตัวนี้ 177 ม้าโอ้โหเหลือเฟือเลยแหละจะบอกให้และตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Blue Power เรียบร้อยนะครับงั้นตัวนี้ประหยัดน้ำมันแรงแล้วก็ maintenance ง่ายศูนย์บริการยิ่งหายห่วงนะครับเพราะว่ามีอยู่ทั่วประเทศแล้วก็อะไหล่ก็ค่อนข้างถูกด้วยนะครับตัวนี้ Isuzu เนี่ยได้รับความชมอยู่แล้วเรื่องของความทนทานของเขานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมบอกเลยไปใช้ยาวๆได้เลยนะตัวนี้ผมมาให้ดู plate ทีนึงนะครับตัวนี้เนี่ยจะเห็นนะครับเป็นรหัส 4JJ นะ เนี่ยสภาพกิ๊บๆเลยสวยๆนะครับเนี่ยเรามานั่งดูนะน็อตเนิร์ดไม่มีถอดนะครับสภาพเนี่ยเดิม สวยมากรถคันนี้สวยมากนะครับแล้วก็นี่ผมให้ดูนะครับแล้วผมเห็นเดิมหมดนะครับ สวยงามอันนี้ถือว่า เป็นรถดีคันหนึ่งเลยนะแล้วก็ไมล์น้อยประวัติดีหมดเลยนะครับเข้าศูนย์ตลอดนะคันนี้นะเช็คบอร์ดที่ศูนย์ได้เลยแล้วสุดท้ายเดี๋ยวมาดูราคากันนะครับอีซูซุนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าราคาเขาไม่มีตกราคาเขาแข็งมากแล้วก็ธนาคารทุกธนาคารเนี่ยให้เครดิตเรื่องเกี่ยวกับราคายอดจัดเขาค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้ออกห้าง1ล้านก็อีก 6,000 บาทนะเรียกว่าเป็นรถ7หลักนะ4ประตูอย่างนี้นะแต่เป็นรถ7หลักนะครับเรามาดูกันตอนนี้รถผ่านไป4ปีกว่าๆนิดนึงนะเหลืออยู่เท่าไหร่มาดูกัน 689,000 บาทครับโอ้โห save ไปเท่าไหร่แล้วอะ save ไปจริงๆอะ300,000 กว่าบาทแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกราคาเขาแข็งมากนะแล้วก็บอกให้เลยว่าราคาขายต่อก็ยังดีท่านซื้อมือ2มาเท่ากับท่าน save ไปได้เยอะแล้วนะครับ save ไป 300,000 กว่าบาทขายต่อไปอีกราคาลงอีกไม่เยอะครับเพราะตัวนี้แบงก์ทุกสถาบันการเงินให้เครดิตสูงมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับตระกูล Isuzu D-Max 4 ประตูทุกรุ่นนะครับที่อยู่ที่โชว์รูม Exclusive Motor เรามีแคมเปญพิเศษให้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 เท่านั้นเองนะถูกมากนะถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเข้ามารีบมาตัดสินใจนะเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี่ยังเหลือเวลาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งยังมีเวลาเข้ามาดูและรีบจับจองคันนี้นะครับรถคันนี้ผมรับประกันได้เลยอยู่ไม่นานเพราะว่ารถกิฟสวยมากประวัติดีวิ่งน้อยนะครับก็รถใช้แล้วคุณภาพนะครับยังมีให้เลือกอีกมากมายนะครับที่ The Exclusive Motor ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนึกถึงรถใช้แล้วคุณภาพนึกถึง The Exclusive Motor ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ
When I'm alone with you. And if the world starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me, do you care now? World starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me, do you care now?